โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคะแนนใน land เก่าเหมือนเช่นเคยเนาะ แต่รอบนี้เป็นคุกกี้ตัวใหม่แล้วนะครับ ซึ่ง คลิปที่แล้วเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ เล่นซาวเบลหรือไม่ก็ช็อกโกแลตบงวงไปนะครับ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับอ่ะในวันนี้ก็มาถึงคิวของคุกกี้ตัวใหม่ ซึ่งเซตที่ผมจะเล่นเนี่ยก็เป็นเซตที่ผมวิ่งนะครับใน land เดียวกับก็คือใน เกือบจะเรียกว่า Master Land ละก็คือในโหมดแชมเปี้ยนลีกนะที่ผมวิ่งไปซึ่งผมเอาเซตเนี้ยไปวิ่งในด่านที่1นะครับก็คือ ป่าไผ่ในหุบเขาลึกนะครับซึ่งตอนแรกอ่ะผมกะจะเล่นเซตนี้แล้วแต่เนื่องจาก ไอ้คุกกี้ชื่อคุกกี้อะไรนะ ไฮเดนเยียใช่ปะโอเคไฮเดนเยียก็คือ ในคลิปก็คือผมได้ลงไปแล้วนะครับโอเค อ่ะก็เดี๋ยว ในคลิปนี้ก็จะเล่นคุกกี้ตัวใหม่กันเนาะนะครับซึ่งเดี๋ยวเปิดประเดิมเล่น land ที่8ก่อนนะครับซึ่ง land ต่อไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถขอกันเข้ามาใต้คลิปด้านล่างได้เนาะนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยจะให้ผมเล่น land ไหนนะครับซึ่งรอบนี้ผมจะไม่กำหนดนะว่า มี choice อะไรบ้างนะครับก็คือมีตั้งแต่ land 1มาจนถึง land 9นะครับก็คือคอมเมนต์มาได้แต่ land 8ไม่ต้องคอมเมนต์นะเพราะว่าผมเล่นแล้ว <laughs> ในคลิปนี้นะครับดูเผื่อใครคอมเมนต์มานะครับ แชมเปี้ยนลีกอันนี้ไม่นับนะครับก็คือ land ปัจจุบันอันนี้ไม่นับนะครับอ่ะเราเริ่มกันเลย ก็คือ ผมจะนำคุกกี้ตัวใหม่ๆเนี่ยที่แบบ ที่อยู่ในเซตในแชมเปี้ยนลีกครับนำมาวิ่งใน land เก่าๆเนาะเพื่อมาลอง test ว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับส่วนคุกกี้ตัวเก่าๆเนี่ยที่แบบที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับผมก็อาจจะไม่ทำอีกเนาะนะครับก็คือจะทำเฉพาะตัวใหม่เท่านั้นนะครับโอเคอ่ะพร้อมแล้วเนาะลุยกันเลย ผัดก็จะเป็นตามนี้นะครับตามที่เพื่อนๆเห็นนะฮะ มาจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะว่าถ้าเราเอาเซตนี้มาวิ่งใน land 8นะฮะ สถิติสูงสุดที่ผมทำไปได้นะครับเป็น581ล้านนะครับสำหรับ land 8นะฮะ ผมรู้สึกว่าคุกกี้ตัวนี้เกรดบนหัวเต็มเร็วนะ อันนี้ <laughs> ชอบดีฮะ ผมชอบนะคุกกี้ตัวที่แบบ เกรดบนหัวเต็มไวอะครับ อ้าวชนมาแล้วฮะเมื่อกี้ อันนี้ก็ แสดงความสามารถรอบสุดท้ายนะฮะ bonus time ส่งท้ายนะฮะ <laughs> ผัดแรก โอเค เริ่มนะครับสำหรับ คุกกี้รสโสมนะฮะ โอเค ฟื้นคืนชีพนะครับ จะถึงขวดเลือดด้านหน้าไหม ทำลายสถิติ นะครับ ไม่ถึงนะครับ โอเคแต่ก็ได้ไป588ล้านนะครับสำหรับแลนที่8นะครับ โอเคสำหรับคุกกี้ตัวใหม่นะฮะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำคะแนนในแลนที่8นะครับกับเซต คุกกี้ รสแอมเบอร์ชูกานะครับกับผัดที่2ก็คือรสโสมนะครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปด้านล่างเนาะว่าในคลิปหน้าเนี่ยจะให้ผมไปเล่น land อะไรนั้นนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปด้านล่างได้เนาะซึ่ง land ไหน โหวตเยอะสุดเนี่ยเดี๋ยวจะ มาเล่นกันในคลิปหน้าละกันหรือถ้าแต่ละคนเนี่ยคอมเมนต์แบบ land ไม่เหมือนกันสมมติประมาณว่าคอมเมนต์1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยแบบเสมอกันเนี้ยก็อาจจะมา random สุ่มนะครับก็ประมาณนี้เนาะโอเคจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ